นี่ครับ คุณชอบผู้ชายกล้ามโตแบบนี้ คุณแฉเลยครับเข้าไป
แฉอะไรจะแฉอะไร
คือความจริงแล้วครับ
ใครทำไอ้ชุดให้มึงเนี่ยฮะ
ปั่นไปด้วยปั่นจักรยานไปด้วยไปด้วยปั่นจักรยานไปด้วย
จะเป็นอะไรเป็นนักกล้ามหรือเป็นฮักหรือเป็นนินจาเต่าอธิบายกูฟัง
โชว์เลยโชว์ความแมนก่อน
เออมึงอธิบายหน่อยสิว่ามันยังไงชุดอะไร
นี่คุณดูคนนี้
ฮะ
ปั่นไปด้วยนี่นี่นี่ความแข็งแรงของเขาคุณไปเฝ้าดูเขาเขาเฝ้าดูคุณทุกวันเปล่า
ไอตัวพวกเนี้ยไอแจ๊ ไอแจ๊ไอแจ๊คเล่นดีตัวพวกเนี้ยเอาพวกนี้มา
อะไร
มันติดติดขายเสื้อพี่
ฮะ
มันติดขายเสื้อ
ไม่ไอ้โจ๊กไอ้แจ๊ดไอ้แจ๊คอะไรพวกเนี้ยเล่นดีไอ
อ๋อเหรอจริงป่ะเนี่ย
เออเอาเอาเอาพวกนี้มาทำไมเหรอไอ้ค่าตัวน้อยหรือไง
ผมมาเล่นฟิตเนสทุกวันเลยครับ
ไอ้ยัด
จะได้จะได้พี่
เออว่ะมันเหมือนนินจาเต่าอ่ะเออ
เออ อะไรแล้วเล่นฟิตเนสแล้วทำไมมาแฉอะไร
เอาหนึ่ง
มาแฉอะไร
เจ็ดปีเจ็ดปีแล้วผมยังวางดัมเบลนี้ไม่ได้เลย
ลงมาเลยลงมา
เดี๋ยวก็ให้ขึ้นเดี๋ยวก็ให้ลงใจ
ลงไม่ถนัดด้วย
ไปเลยไปเลย ไปแฉเลย
เดี๋ยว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 
เขาไปแอบดูคุณยังไงฮะ
แอบดูผมหลงไหลในรูปร่างของผม
จะเข้าไปช่วยมึงถอดชุด ดูแล้วว่ามึงถอดไม่ได้แน่สภาพงี้
เขาชอบคุณใช่ไหม
เขาชอบผมเขาพยายามชวนผมไปนู่นไปนี่ไปนั่น
อ่า
ชวนอะไรพูดดีพูดดีชวนอะไร
อยากจะ
อ่าช่วยอะไร
ไป
ไปสิ
อาจารย์ อาจารย์นพพร
โอ้โทษโทษพี่น็อต
อาจารย์นพพร
อาจารย์
โทษพี่น็อต
อาจารย์
อาจารย์
ไม่ลืมตัวนึกว่าไอ้หนุมาน นึกว่าหนุมาน
อ่ะ
เออ
คุยกันใกล้ๆเลย
อะไรอะไร
อ่าอ่าอ่า
ฮะ
เขาชวน
พูดให้ดีนะ
ชวนผมไปกิน ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ร้านเขาอร่อย
ที่ไหนที่ไหน
สายอะไร
พุทธมณฑลสาย
สายอะไรสายอะไรสาย
สายอะไร
สายสี่ครับผมสาย่สี่
อา
ถีบง่ายนะถีบง่ายนะอยู่
อืม
ครับผมซึ่งพอผมไม่กินผมก็ได้ผอมเพราะข้าวมันไก่นั่นแหละครับผม
นี่นะ
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเปิดพัดลมเบอร์สามหนังไก่กระเด็นปลิวไปติดกำแพง
เฮ้ยช่วยแก้ข่าวเลยหนังไก่มันเบาขนาดนั้นเหรอ ไอ้เปิดไป
อันนี้อันนี้ไม่แก้อันนี้ไม่แก้
เพราะอะไร
เรื่องจริง ยังไงต่อยังไงต่อ
ครับผมก็ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอดอาหารครับผมแล้วก็เบื่ออาหารก็เลยทำให้ผมหุ่นดีครับ
อืม
อ๋อ
ผม สุขภาพดีครับผม
เมื่อกี้เขาบอกเขาอยากท้าชกครับ
ท้าอะไร
ท้าชกครับ
เออ
อ่าเขาบอกท้าชกแบบชกจริงอ่ะ
ต่อยต่อยท้องอ่ะเหรอ
เห็นอ่าต่อยท้องอ่ะ
มา
เฮ้ย
กล้าหรือเปล่า
มาเนี่ยไอ้ถ้าเกิดสมมติว่าวันใดที่มันเอาไอ้ดัมเบลออกเมื่อไหร่แล้วก็มาชกกับกูเลย
อ่า มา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 
เอาดัมเบลออกได้ไหม
เอาได้ได้ออกได้ออกได้ อ่าปึ๊บโอ้โหมันมัดแน่นด้วยนี่โอ้โหหนักเลยครับพี่
ไอคนทำคงทำเสร็จคงดีใจน่าดูอ่ะ
นี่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 
นะมามา ต่อยครับเฮ้ยมันต้องเนี่ยเอาออกด้วยดินี่ออกเลย
เฮ้ยเอาออกเอาออก
เล่นข้างบนข้างบนถอด
อ่า
อ่า
อะไรบ่นอะไร
เอาเปล่าครับพี่
ไม่ต้องบ่นตลกเล่นได้หมดเลยไม่บ่นอะไร
บนบนบนเหรอพี่เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่นกทำงานแล้วพี่นก
พี่น้องทำงาน
เออพี่นกเผลอ
เออ
โอ
ได้ไหมพี่นกทำงาน
้
เออ
ช่วยช่วยครับนะพี่นกนะ
อยากอยากเห็นอยากเห็นคนเจ็บ
อ่า
อะ
อยากเห็นคนเจ็บ
อยากเห็นคนเจ็บด้วย
อยากเห็นพี่หลงเจ็บ
อ่าเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์
เอาอย่างนี้ดีกว่านะถ้าเป็นไอ้นี่นะ
ครับ
พี่ให้มันต่อยพี่พี่ให้มันต่อยทีเดียวพี่พี่ให้มันต่อยทีนึงสองทีแต่พี่อะต่อยมันแค่ทีเดียว
อ่า เอาหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า
แต่ว่าให้มันต่อยแบบสุดแรงเกิดเลย
กล้าหรือเปล่า
มันห้าวเหลือเกินนะเราอ่ะ
อะไรนะ
ชอบชอบผมชอบยุให้เขา
ตอนแรก ตอนแรก ตอนแรกพี่ไม่ไม่ตอนแรกพี่ก็จะต่อยกับเองไงให้ต่อยแล้วแหละพอเห็นด้วยตอนไอ้ไอ้นี่ปั๊บเนี่ย มาเองเลยดีกว่ามา มามา
กล้าหรือเปล่า
เอาสิ
มามาดิยืนเลยข้างล่างอ่ะมายืน
เออดีมันต้องเล่นอย่างนี้
ยืนข้างบนยืนข้างบน
คนละคนละหมัดเลยยัดหมัดหนึ่งหอยหมัดหนึ่ง
เอายังมีผมอยู่ด้วยครับ
มา
ห้าเว้ยห้าเว้ย
มาเลย
พร้อม
หนึ่ง
ตึ๊ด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 อ่ะไปพร้อมหนึ่งสองสามไปนะ อืม เฮ้ยเอาจริงเอาจริง
เดี๋ยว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 
อะไร
ไปบอกให้มันไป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 ต่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดค่อยพูด
ที่ที่บ้านไปไปไป
มันต่อย
ไปว่าให้ให้มันเลยนี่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 มามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย มาเก่ง
ครับคือ
เก่ง
เชื่อแหละครับพี่
เร็วเร็ว
นี่ทำไมทำไม่ถูกใจเนี่ยให้พี่ลง
มาเก่งเก่งเร็ว
เอาให้เขาดูทำให้ดู
เก่งดี
ไหนดิ
มันจะแตกมา
ๆ ไม่ไม่แต่เก่งสิเก่ง
เก่งเก่ง
ตอนจะกา
อย่างนี้
มาเก่งไงเก่งไงมัน
อย่างนี้ นี่ลองดูอย่างนี้ทำให้ทำให้ที่สุดดู
ให้มา อ่ะ
เก่ง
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 โอ้
เดี๋ยวเก่งไม่เป็น
ย เออ
เก่งนะ
เก่ง
เก่งดีดี
กูรับกูรับเก่ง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 
หนุมานไม่กลัวใคร
เก่งมากเลยเฮ้ย
ต่อยแบบคนมีแรงอ่ะ
นี่นี่หอยเองหอยหอยหอยนี่นี่
ฮะ ฮะ เจ็บนะ ไม่ใช่แบบ เล่นยิกยิกยักยักแบบแสดงอะแสดงกันอย่างเงี้ย
อันเนี้ยของจริงสาว
มันต้องแบบของจริงสิ
ไม่นับ
เพราะว่าหอยเนี่ยแบบ
ไม่นับเลย
เคารพเลย
สาวสาวอย่างนี้ช่วงเข้าไป
อุ้ย เฮ้ยโอ้โหพี่ลง
ฮะ
จุก
เอาเฮ้ยไอ้นั่นทำอะไร
โอ้โห
ไปลอยนะไปลอยอ่ะ
โอ้โห
ปล่อยต่อยเขาไม่ต่อยเขา
โอ้พี่ผมไม่ได้เล่นน้ำฝนนะพี่
ไม่น่าโกงกันขนาด จริงๆเชื่อแล้วว่าแข็ง
โอ้ ย
เอออ่ะ
โอเคไม่ใช่ก็ไม่ใช่
มีอะไรอีก งั้น
อ้าวนี่อาร์ตสูตรที่คุณอยากกินไงที่คุณบอก
อาร์ต
แล้วเขาบอกว่าเขายังไม่เขายังไม่ได้มีอะไรกับคุณ
บ้าเลยอาร์ตแล้ว ความจริงอาร์ตอยากได้มดดำ
ฮะ เอาแล้วเอาแล้วนี่คุณถ่ายเหรอ
อ๋อเขาเขาถ่ายเองก็ถืออยู่อ่ะ
เขาก็ถ่ายเองอยู่แล้วก็ถืออยู่เขาถือ
อ๋อเขาถ่ายถ่าย
ถ่าย ถ่ายเองมันจบดิมึงถ่ายเองมันสนิทดิ
อ่ามดดำถ่ายเองมดดำถ่ายเอง
นี่นี่แล้วดันไปข้างหน้านะวับนี่ดูแล้วไม่ถึงพื้นด้วยลอยอยู่เห็นเปล่า แล้วดึงกลับมานะ
โอ้โหเรียกได้ว่ามันเป็นท่าเบสิก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอออ่ะเล่นต่ออีกนิดเดียว
อะไร เอาแล้วเลือด
มดดำเป็นไรอะมดดำเลือดกำเดาไหลมดดำ
มดดำเป็นไรเลือดเลือดมดดำ
เอาเลือดเหรอ
เออ
เฮ้ยตบยุงเมื่อกี้มั้ง อ่ะเล่นอีกทีดิอ่ะเล่นอีกที
บ้าตบยุงตบยังไงวะยุงมันกัดตรงไหนเนี่ยเฮ้ยยุงมันกัดตรงไหน
กัดที่ปากมั้งไม่รู้ว่าตบไปเรื่อยถูไปเรื่อยเลยเออ
เลือดกำเดาไหล
ผมอยากให้คุณมดดำลองสาธิตท่านี้ดูหน่อย ลองดูหน่อย ลองดูหน่อย
อ๋อ
ลองดูหน่อย
มดดำทำได้เหรอ
โอ้ยสบายเขาแข็งแรง
เพิ่งกินข้าวมาด้วย
มดดำเอาเลย
ไป
ขึ้นขึ้นเองขึ้นเอง
ขึ้นกลับมา
ขึ้นเอง
กลับมามดดำลูกกลับมามดดำ
ขึ้นเองขึ้นเองให้มัน
มดดำลอยขึ้นมาลอยขึ้นมามดดำแล้วกลับมากลับมาลูกกลับมากลับมากลับมาเออ
โอ้ตะคิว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 โอ้ตะคิว
ตะคิวกินตะคิว
ตะคิวตะคิวตะคิว
ตะคิวกิน
คิวจริงด้วยแต่คิวจริงเหรอ
ตะคริวกิน
ตะคิวจริงตะคิว ตะคิวจริงตะคิวจริง
แข็งแรงด้วยแต่คิวจริง
ตะคิวจริง โอ้ตะคิวจริงตะคิวจริง โอ
โอ้ย้ โอ้ยโอ้ยแข็งเป๊กเลยแข็งเป๊กแข็งเป๊กเลยพี่มดดำ
โอ้ย อ๋อตะคิวจริงโอ้
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอาจจะเป็นอาการของลมบ้าหมู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบ้าหมู
ลมบ้าหมูคือ
ลมบ้าหมูเปล่า
คือคือมันอันตรายตรงที่คนไข้จะกัดลิ้นตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ อ๋อ
ต้องเอาช้อนยัดช้อน
ช้อนช้อนยัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ปลอดภัยให้กัดช้อนแทน
ได้นะได้นะโอเคป่ะ
เอาเอาหมอดูหน่อยมีไข้ไหม
ไม่ใช่ประหลอดไม่ใช่ประหลอด จะบ้าเหรอ หายโอเคนะไม่กัดลิ้นตัวเองนะ
ไม่กัดตะคริวเป็นไงตะคริวเป็นไง
อ๋อเอาตะคริวอมช้อนหายเลยเนาะ
โอ้ยตายตายตายเป็นจริงเหรอเนี่ย
จริงๆค่ะ
จะมีใครเป็นลมบ้าหมูอีกไหมเนี่ยฮะ
โอ้โหมันเก่งทั้งทุกส่วนเลยนะ คนนี้เหรอคะ
อือฮึ
ที่จะมาปั้น
เอาของคุณก่อนที่คุณเคยปั้นก่อนนี่เดี๋ยวโชว์ผลงานก่อนนะครับคุณ
โอ้โห
อ่ะ
เอกชัย
ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆมามาผมอยากรู้ว่าคุณมีอะไรเชิญเชิญพี่เอกมามา
อ่ะมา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  อ่ะ บอกเลยว่าคุณเคยปั้นใครมาแล้วบ้าง
ในสังกัดดิฉันนี่เยอะแยะ
อ่ะ
อือฮึ
คนแรกเลยพอลล่า
พอลล่าเทเลอร์
พอลล่าเบลเลอร์ ไว้ระเบิดหูมาเบลเลอร์เลยตอนเนี้ยวัยรุ่นงานนำเทนเลี้ยงลูกเคนเคนเคนภู
อ่า เคนภูมิภูมิ
อาเคนภูกระดึง
นี่ฮะดังๆทั้งนั้นนะฮะคุณเอกชัยฮะ
ดัง
ดังไหม
ว่าอะไรดังมาก
มีอีกไหมฮะมีอีกไหมฮะ
ผมคนเดียวประทับใจมาก
อะไรคะ
เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยญาญ่า
ใคร ยายาย่าวิลสนัน
ญาญ่าตุเล่ อยู่แมนซิตี้เห็นเขาบอกว่าสบายดี
อ๋อเหรอ
อืมดำเยี่ยมเลย
นี่ นี่นี่คุณสามารถปั้นได้เหมือนเขาไหมฮะคุณเอกชัย
อ่า
คิดอยู่มันคิดหนักนะเนี่ย
อ๋อ
อ่าลูกหอยไปอยู่กับพี่ไหม
เออ
อ่ะชวนเลยเหรอ
ลูกหอยไปอยู่กับพี่นี่ทีวีทุกช่อง
ออกทีวีทุกช่องเลย
นอนดูสิลูกไม่มีงาน
คุณเออะไรฮะ
เอสุภาชราใสค่ะตัดเสื้อบอลกับพี่ปะล่ะเอ้ยไปผู้จัดการต้องช่างเลือก
ให้ช่างมึงเถอะ แฉดิมีจะแฉอะไร
บุคคลคนนี้เป็นคอยดูแลคนอื่นปั้นคนอื่นไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไม
ทำไม
เพราะเขาไม่เคยใส่ใจเก็บรายละเอียดคนอื่นเลย
จริงหรือเปล่า
ไป
จริงค่ะ
ไปเก็บอะไรของใครรายละเอียดเก็บตรงไหน
เออเออเก็บตรงไหน
เก็บอะไร
แล้ว อ่าคอยดูเขาจะมาแล้ว
ไม่ไม่ได้เขาข้ามมาไม่ได้
อ๋อ
มึงกลัวทำไมเนี่ยมึงกลัวทำไม
เขาข้ามมาไม่ได้แค่โฟมกั้นเขาข้ามมาไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้มันเป็นเขตสวรรค์กับเขตนรกครับคุณ
หนูอยู่ดีๆหน้าหงายไปนี่แบ่งแยกสวรรค์นรกได้หรือเปล่า
อ่ะไปเลยเขามาไม่ถึงหรอกเดี๋ยวพี่ดูให้
ค่ะเขาบอกคนใต้เขา คนใต้
เฮ้ยเขาจริงใจเว้ย
จริงใจค่ะ
อ่ะต่อเลย
อ่าค่ะเขาเขาไม่สนใจเก็บรายละเอียดคนอื่นเป็นผู้จัดการไม่ได้
เอาให้แรงเท่าไม่กี่สิ แหมแค่เขาเดินมาแล้วนี้เสียง
มัน drop ลง
drop
มัน drop ลง
เสียง drop ไป สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เฮ้ย อย่านอบน้อมดิใส่เลย
อย่านอบน้อมเราตั้งใจนี่เป็นการแสดงพี่เขาเข้าใจ
ได้
แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะเข้าใจหรือเปล่า
บางทีบาง
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเอาเขาไม้ตีเต็มเต็มเลยค่ะ
เต็มเต็ม ใช่ให้เต็มเต็มไปเลยอย่า drop
ไป ไปกราบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะแฉสิครับ
ได้ได้
อ๋อ
แฉสิครับ
อ๋อค่ะคนคนคนนี้อะค่ะ
นี่แหละถูกต้องของคุณเลย
ตาจะบอดแล้วเมื่อกี้ คนคนนี้ไม่สามารถเป็นผู้จัดการได้หรอกค่ะ
ทำไม
ทำไม
เขาปั้นใครบ้าง
อืม
โอ้เยอะแยะไป
เออ ใครใครบ้างคะ
อะไรอะไรใครปั้มใคร
อ้าวคุณอยากรู้ใครบ้าง
ใครบ้าง
อ่ะคุณคุณบอกมาปั้นใครคุณ
ใคร
อ้าว
เอกชัย
อ่ามีดวงจันทร์สุวรรณีรู้จักไหม
ดวงจันทร์สุวรรณี
ดวงจันทร์สุวรรณีรู้
รู้จักไหม
สบายค่ะ
ร้องเพลงอะไร
เขาเสียไปนานแล้วหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับยังไม่ให้เสีย ไม่ดูผลงานเขามีอะไรบ้างครับขอโทษนะฮะ
ดวงจันทร์สุวรรณี
อ่ามีเพลงอะไรบ้าง
โชว์เบอร์ไม่โชว์ใจรู้จักไหมดวงจันทร์สุวรรณีรู้จักไหมลูก
โชว์เบอร์ไม่โชว์ใจเอ
อ่าหลวงกาย
อ หลวงไก่ มา
อ๋อ
มา เพลงอะไร
ไก่จ๋า
จ๋าได้ยินไหมว่า
ได้ยินไหมว่าเสียง หลวงไก่ไม่ได้ร้องเพลงไก่เหรอ
ไอ้นั่นไอ้นั่นสายยาน อีบ้าไก่ตาสายยานมีไหมฮะ
เดี๋ยวค่ะ
ฮะ
พี่ดูแลหนูได้จริงๆใช่ไหมครับ
ไม่กี้พี่ดูแลหนูแยกหนูไม่กี้เห็นเหรอ
พี่ปล่อยเขาข้ามโฟมมาง่ายเหลือเกิน
เออ
ผมหนักมากไอ้คนนี้
เอาอะไรเอาอะไรมาว่าว รูปเอามาว่าว
มันคนละว่าว
หาลึงหาลึงหาลึง หาลึง
เอาแรงๆเลยพี่เอาหนักๆไปเลย
เอารูปมาเว้า
เออเออ
ทะลึ่งตึงตัง
เว้าได้จังไรทั้งลึง
พูดมั่วๆ
มั่วมาก
ใส่ร้ายป้ายสี
เลวมาก
ใส่แว่นทำไมว่ามึงใส่แว่นทำไม
ใส่ใส่ใส่แว่นทำไมใส่แว่นทำไม
เออใส่ทำไม
เอาดิเอาดิ
มันดูดีตรงไหนเนี่ยมึงใส่มาเนี่ย
นึกว่าเท่เหรอแหมทำไมใส่ชุดดำ
เออ
แหมทำมันใส่ชุด
ใช่โถ โอ้ทุย
ดำ
เออ
ทุย
รองเท้าหนังใส่มาทำไม
รองเท้าหนังใส่มาทำไม
ถุงเท้าก็ไม่ใส่
ถุงเท้าก็
กระจอก
เหม็นคน
ไม่ใส่
ชิบหาย
อื่นเขาไหมเหม็นคนอื่นเขาไหม
เหม็นไหมเหม็นไหม เหม็นไหม
เอาซิเอาซิ
เล่นไม่ได้เรื่องเลย
เฮ้ยพี่หลายรอบแล้ว
เออ
เลว
หลายรอบแล้ว
เลว
เร็วไหม
เร็วมากมันเหรอ
มันน่ะเหรอ
พวกนี่แหละ
พี่เอกชัยเนี่ยให้โอกาสครอบครัวผมครับ
ครับทำไมฮะ
ทุกวันนี้พวกผมมีอยู่มีกินในกระเพาะพี่เอกชัยเลยครับผม
โอ้นี่เขาช่วยเหรอฮะ
ผมปั๊มแผ่นไปขายครับ
ของของวงอื่นครับผมของวงอื่น
ของ ของ
นกนกล่วงนกนก
ลวกลวก